สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป อรมณีจันทร์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ท่านใดก็ตามที่เข้ามาดูดวงในคลิปของเอ๋เป็นครั้งแรกเอ๋ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วยนะคะ ก็พอดีอ่าอยากจะรีบปิดจ็อบเร็วๆก็เลยอ่าทำเป็นคลิปอย่างนี้มันจะดีกว่า ขี้เกียจแต่งหน้าก็โชว์ไพ่เอา ทีนี้นะคะก็ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูก็ให้แอดไลน์มาเท่านั้นนะคะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ท่านใดที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศี ดวง สิบสอง ราศีในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถเข้าดูได้ทางใต้คลิป ให้กดเข้าไปดูที่ใต้คลิปนะคะ หรือไปที่หน้าช่องหลักแล้วก็ไปที่ playlist นะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมของทุกปีค่ะ ตั้งแต่ สิบหก จนถึง สิบห้า นะคะ ตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคม เราก็จะใช้ไพ่ออราเคิลแล้วก็ไพ่ทาโร่ในการเปิดทำนายดวงนะคะ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวต้องปิดพัดลมเนี่ย ไพ่มันจะปลิว มาดูกันต่อนะคะ ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎในเดือนเมษายนนะคะ หรือเดือนปีใหม่ไทยเทศกาลสงกรานต์หรืออะไรก็ตาม ชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่า เป็นจังหวะที่ ไม่ค่อยดี ช็อต เฉพาะเรื่องเงินเนี่ยช็อตหนัก มีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีในเรื่องการเงินมีดวงจะต้องเสียเงิน โดยที่ว่าคุณเองอ่ะก็ หมุนเงินไม่ถูกแล้วล่ะ จะได้ไปงานรับปริญญาลูกหรือยังไงเนี่ยแหละ เหมือนกับว่า อ่า จะได้ข่าวดีเกี่ยวกับความก้าวหน้าของบุตรหลานญาติพี่น้อง ชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎหรือชาวลัคนากรกฎในเดือนเมษายนเนี่ย เหมือนกับว่า คุณน่ะ จะมีการตกลง ตกลงเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาเอกสารหรืออะไรสักอย่างอ่ะ อาจจะแบบ จะเกี่ยวกับข้อกฎหมายบางอย่างเข้ามานะ อาจจะหมายถึง อาจจะหมายถึงการเซ็นสัญญา อาจจะหมายถึงการเซ็นสัญญาขอกู้เงิน การกู้เงินการจำนองเงินอะไรสักอย่างก็ได้ อาจจะหมายถึงการเซ็นสัญญาการขอกู้เงิน การจำนองเงิน การเซ็นสัญญา ในเชิงทางกฎหมายที่จะมีผลในระยะยาวอ่ะ อาจจะแบบ คือคุณน่ะ อาจจะ รวยมากอ่ะ แล้วก็มีคนมา ชวนไปลงทุนไปหุ้นด้วยอะไรแบบเนี้ย ชาวราศีกรกฎน่ะ ที่เป็นคนรวยอ่ะ ให้ระวังในเรื่องการเซ็นสัญญาในช่วงเดือน เมษานะ เพราะว่ามันจะมีผลในระยะยาวอ่ะ คุณจะต้องระมัดระวังการเซ็นสัญญาในช่วงเดือนเมษาให้มาก สำหรับคนที่ จนหรือว่ามีหนี้สินเนี่ย มันไพ่มันขึ้นเกี่ยวกับจะได้เงินจากคนต่างชาติต่างภาษาด้วยนะ จะมีการเดินทาง ในเดือนเมษาเนี่ยคุณมีเกณฑ์อ่ะอาจจะได้เดินทางอ่ะไปเที่ยวทะเลนะเนี่ยเป็นเรือเรือเรือเล็กเรือใหญ่เรือ เอ่อในเดือนเมษามีดวงจะได้เดินทาง ล่องเรือ ได้ไปเที่ยวทะเลได้ไปล่องเรือแม่น้ำไปเที่ยวน้ำตกไปดูทะเลไปดูแม่น้ำลูกหลานมีความก้าวหน้า ได้รับปริญญามีความก้าวหน้า ในเดือนเมษาเนี่ยศัตรูอ่ะจะมาของ้อคืนดีด้วยศัตรูจะมาของ้อคืนดี คุณมีศัตรู ที่อิจฉาในความมีเสน่ห์ของคุณ คุณจะถูกเพศตรงข้ามอ่ะอิจฉาริษยาด้วยนะในบางครั้งอ่ะ คือเป็นช่วงที่ เสน่ห์แรงอ่ะ บางครั้งเพศตรงข้ามก็ อิจฉา อิจฉาคุณได้เหมือนกันนะ ให้พูดจริงๆมันก็เหมือนกับว่า เออคุณอ่ะจะเรียนต่ออ่ะแต่แฟนคุณอ่ะไม่อยากให้เรียนต่อ เพราะว่าไพ่มันขึ้นเกี่ยวกับการเรียนต่อด้วยส่วนหนึ่ง เหมือนคุณอ่ะอยากจะเรียนต่อปริญญาโทอ่ะแต่ว่าแฟนคุณอ่ะเขาเรียนไม่เก่งเขาไม่อยากให้คุณอ่ะ เรียนจบปริญญาโทหรือเรียนสูงกว่าเขาเข้าตำราแบบเหมือนแฟนอ่ะอิจฉาริษยา มันมีความอิจฉาริษยาซ่อนซ่อนอยู่ในไพ่ซึ่งมาจากความที่ว่าคุณอ่ะประสบความสำเร็จเพราะจากในไพ่เนี่ยเหมือนคนได้รางวัลอ่ะ ความประสบการที่คุณประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็เหมือนทำให้ คนรอบข้าง เกิดความอิจฉาริษยาแต่คุณน่ะเป็นคนรักความก้าวหน้านะ จะมีลูกค้ารายใหญ่ติดต่อมาแล้วคุณน่ะจะได้เงินในเดือนเมษายนเนี่ยเหมือนคุณน่ะจะมีความ วุ่นวายในเรื่องเกี่ยวกับรถหรือบ้านอะไรสักอย่างอาจจะเกี่ยวกับการ การผ่อนรถการซื้อบ้าน การผ่อนรถหรือการซื้อบ้านถ้าเดือนเมษาคุณจะขายบ้านได้อะมันจะเป็นบ้านที่ติด แม่น้ำใหญ่ ถ้าเดือนเมษาคุณจะขายบ้านได้นะมันจะเป็นบ้านที่ว่าติดติดแหล่งน้ำใหญ่เลยอะ ความเป็นอยู่ของคุณน่ะมันไม่ได้ลำบากอะไรนะ ในด้านความเป็นอยู่อ่ะก็ไม่ได้ลำบากอะไร คนที่ทะเลาะกับแฟนอ่ะจะได้คืนดีกันนะคะ ไอ้ที่ทะเลาะกับแฟนอ่ะจะได้คืนดีกัน คุณอาจจะมีความสุขอยู่กับกับบ้านน่ะ กับการเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมว แต่ไพ่มันเตือนว่าคุณน่ะจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาทางด้านเอกสารน่ะ ในเดือนเมษาคุณอาจจะเดินทางไปหาพวกหมอดูพวกร่างทรงอ่ะ คนที่คุณทำงานร่วมด้วยอ่ะ คนที่คุณอ่าทำงานร่วมด้วยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นคนเก่ง เป็นคนมีฝีมือ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากตัวคุณในเดือน เมษาเนี่ย คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอายุน้อยกว่านะ มาดูกันต่อนะคะ สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่าย แม่ม่าย คุณจะพบรักครั้งใหม่ ไพ่มันขึ้นว่าเหมือนจะมีคนมาหาที่บ้าน มีคนมาเยี่ยมอ่ะ ในเดือน ในเดือนเมษายนน่ะ จะมี คนมาเยี่ยมคุณที่บ้านเนี่ย เยอะเหมือนกันนะ ใครเหรอ เดือน ในเดือนเมษายนนะคะ ในเดือนเมษายนน่ะ ก็จะมีแขกไปใครมา มีคนมาเยี่ยมคุณที่บ้านเนี่ยแหละ ในด้านการทำงาน ในด้าน ในด้านธุรกิจ ในด้านการทำงาน หรืออะไรอะไรก็ตามเนี่ยนะ มันเป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะ เหมือนช็อตเงินน่ะ จริงๆเท่าที่เอ๋ดูจากไพ่อะ ในชุดเมื่อกี้เนี้ย คือจริงๆอะ มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเข้ามานะ มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเข้ามา แต่ว่ามันเป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะ เหมือนจะมีปัญหา จะต้องใช้จ่ายเงินเยอะ จะต้องเสียเงินเยอะ มีเรื่อง เอ่อ ฉุกละหุกเข้ามาทำให้ต้องเสียเงิน แต่ถ้าถามถึงเรื่องความรักจากไพ่ชุดเนี้ย ท่านที่ยังโสดอยู่เนี่ย จะได้พบรักครั้งใหม่ จะมีการออกเดท มีการนัดเจอกัน มีการไปเที่ยว แต่คุณน่ะยังไม่ลืมเรื่องแย่ๆในอดีตที่ผ่านมานะ คุณยังกลัวว่าคนปัจจุบันน่ะจะทำให้คุณเสียใจแบบอดีตที่ผ่านมา ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เพราะว่าคุณน่ะทำพลาด ในอดีต ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เพราะว่าคุณทำพลาด ทำให้ต้องสูญเสียคนที่ตัวเองรักไป โดยที่คุณก็ไม่ได้อยากสูญเสียเขาไปอะ แต่ในเมื่อมันเสียไปแล้วอะ มันก็เป็นสิ่งที่ว่าคุณอะไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้นะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว สำหรับคนที่แต่งงานแล้วหรือมีครอบครัวแล้ว คนที่มีแฟนแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงาน คนที่เป็นแฟนกันแต่ยังไม่ได้แต่งงานกับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ย เป็นช่วงที่คุณใช้เงินประหยัด เพราะว่าคุณน่ะต้องการเก็บเงิน เก็บเงิน เก็บเงินให้ลูกอะไรเงี้ย คือคุณน่ะจะใช้เงินประหยัด เพราะว่าหนึ่งเลยนะ จากไพ่เนี่ยคุณต้องการเก็บเงิน เก็บเงินให้ลูก ต้องการใช้หนี้ ต้องการเก็บเงินให้ลูก คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะ ในเดือนเมษายนน่ะจะมีข่าวดีที่จะได้เงินก้อน จะมีข่าวดีในเรื่องเงินก้อน คุณมีดวงจะขายที่ดินได้เงินก้อน ขายบ้านได้เงินก้อน มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนเข้ามาค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโตเข้ามา ในเดือนเมษายนเนี่ยมีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะ จะมีคนเนี่ยยกย่องในผลงาน การงานการเงินก้าวหน้า แต่คุณรู้สึกท้อแท้ในหลายๆอย่างที่ว่า คุณทำงานหนักจนคนป่วยอ่ะ อืม คุณทำงานหนักหักโหม จนคนไม่สบาย จนคุณป่วย สิ่งนี้มันทำให้คุณเนี่ยไม่เบิกบานเต็มที่ มาดูคำแนะนำนะ เอ๊ะ หรือจะซื้อ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ได้เงินเยอะแยะเลย เนี่ยเต็มไปหมดเลย ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎในเดือนเมษายนเนี่ย คุณอาจจะต้องเสียเงินไปกับการซ่อมแซมบ้าน เสียเงินซื้อเฟอร์นิเจอร์ เสียเงินทำบ้านใหม่ เสียเงินทำบ้านใหม่ เสียเงินซื้อเฟอร์นิเจอร์ และเสียเงินเปย์ผู้หญิง เสียเงินเปย์ผู้หญิง แต่คุณก็มีโชคมีลาภนะ มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนจากการขายบ้าน ขายที่ดิน อันเนี้ยก็จะเป็นไพ่ lucky อ่ะ เป็นคล้ายๆกับ อ่า ขายบ้านได้เงินเยอะ ขายที่ดินได้เงินเยอะ อาจจะถูกหวยอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้นะ ก็เป็นไปได้ น่าจะเสียเงินเพราะการทำบ้านใหม่ อาจจะเป็นการเสียเงินเพราะการทำบ้านใหม่เนี่ยแหละมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตจากเศรษฐีนี ผู้มั่งคั่งร่ำรวย ในเดือนเมษายนเนี่ย จะได้ของขวัญของฝาก จะมีคนเอาของขวัญของฝากมาให้ มีเกณฑ์ได้เงินจากเศรษฐีนี คุณกับทีมงานของคุณน่ะ จะมีการประชุมวางแผนอะไรบางอย่าง จะมีการประชุมตกลงวางแผนอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยแหละให้มันก้าวหน้า จะมีการวางแผนในเรื่องการงานที่ดี เป็นช่วงที่ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข มีเกณฑ์ได้เงินจริงๆไพ่มันขึ้นค่อนข้างชัดนะว่า มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตอ่ะ จากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ อาจจะขายบ้านได้เงิน ขายที่ดินได้เงิน ความเป็นอยู่ไม่จัดว่าลำบากนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างจังหวัดมีเกณฑ์ในเดือนเมษาเนี่ย มีเกณฑ์เดินทางไปทะเล เดินทางล่องเรือ มีเกณฑ์เดินทางโดยการล่องเรือ อาจจะมีการเดินทางโดยการใช้เรือสมุทรนะ เรือสมุทรเป็นไปได้ ธุรกิจการงานของคุณน่ะ จะก้าวหน้าค่ะ จะมีความสำเร็จแล้วก็มีความก้าวหน้านะคะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูดวงในคลิปนี้เป็นครั้งแรก เอขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แทนค่าครูให้ด้วยนะคะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัว กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ